งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
โอ้ย
ป๊าป๊าก็ชะลอให้ลูก
อ้วน
นี่พามา
ดูหน่อย
Safari World ครับ
มาลายมาลาย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
นกเต็มต้นไม้เลย
มากับคุณแม่กับป้าประเดช
อ๋อ
นี่ แล้วก็มากับนู่นอาป๋องอาหมวยน้องเมเปิ้ลอยู่คันรถอยู่ข้างหน้านู่น
อะดู
ดู
รถเต็มต้นไม้นก
ดูดูนก โอ้
อ้ายนกนกดูนกที่นก
ย
นกเต็มเลยอะ ป๊าป๊าก็ไม่จอดชะลอให้ดูบ้างเลยเนาะจอดหน่อยจอดหน่อยดูนกหน่อยดูนกดูนก
โอ้ ยนกเยอะจังเลยลูก
ดูนกดูนกที่ดูนกนกปะ นกเยอะแยะเลยนกกลางปีกนกกลางปีกมันร้อนมันร้อนมันผึ่งปีกใหญ่เลยลูก
อืม
เห็นเปล่าโอ้ย
อุ้ยแฝกมันหายไปหมดเลยลูก เหลือแต่ความร้อน
โอ้
โอ้
ดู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 
ดู
นกบินเต็มฟ้า
ดูดูดูไหนดูดิโอ
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โห บิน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 
ฟ้าเลยเต็มฟ้าเลย
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
บินเออบิน
โอ้
บินเต็มท้อง้ฟ้า
โอ ป้า
เออบินเต็มท้องฟ้าม้าอีก
อ่
มาลา
แล้วเจอม้าอีกแล้ว
า
ย
ม้า ม้าลาย
ว้ายนี่นี่ฝั่งนี้นกกระจอกเทศลูก
นี่ฝั่งนี้นี่นกกระจอกเทศนี่
ฝั่งนี้นกกระจอก
ออทริช
ม้าลา
เทศ
ย นับหนึ่งชอบม้าลา
นี่
ย
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนกกระจอกเทศป๊าป๊าจอดให้ดูหน่อยครับ
นี่นกกระจอกเทศเยอะเลยลูกว้ายตัวใหญ่มากเล
ว้ายนกกระจอกเทศตัวนั้นโดนถอนขน
ย ว้ายเยอะจังเลย
ว้ายก้นแดงเลย
อุ๊ยอุ๊ย
นี่ดูดิโอ้
อุ๊ยอุ๊ย โอ
ยน้กโอ้ยนี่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 
ยขน จะเปลี่ยนขนโอ้ยนี่เห็นอุ้ยตัวใหญ่มากเลยลูก
ตัวมันเริ่มเลยอยู่กับอูฐด้วยล่ะมีอูฐ
เห็นพี่อูฐเปล่าพี่อูฐ
เห็นอูฐไหมน้ำหนึ่งู
ว้ายพี่อ ฐ
พี่อูฐเหมือนที่บ้านเปล่า
พี่อูฐ อูฐอูฐ
เหมือนของเราป่ะลูกเหมือนพี่อูฐที่บ้านนะป่ะ
อูฐ อูฐอูฐ
ว้าย ตัวใหญ่มากเลยนกกระ